กลางวันแสงแดดแผดจ้าพรานไกรกับไอ้จ้อนยืนอยู่ริมวังน้ำดำทั้งสองกำลังช่วยกันต่อแพไม้ไผ่เพื่อข้ามฟากเพราะสะพานที่เคยใช้ถูกน้ำป่าพัดพังเสียหาย ไอ้จ้อนขมักเขม้นกับการมัดไม้ไผ่พรานไกรมองไปรอบวังน้ำด้วยความระแวงวังน้ำดำขึ้นชื่อเรื่องความลึกลับและมีคนหายไปในย่านนี้หลายราย ทันใดนั้นเสียงน้ำสาดกระจายจระเข้ผีตัวใหญ่ดำทะมึนโผล่ขึ้นมากลางวังตาแดงฉานขู่คำรามพยายามกระทุ้งแพของพรานไกร พรานไกรคว้าปืนแก๊ปจากย่ามเล็งอย่างแม่นยำแล้วยิงใส่ จระเข้ผีมันบาดเจ็บเล็กน้อยก่อนจะมุดน้ำหายไปจากนั้นไม่นานก็มีชายหนุ่มปริศนายืนอยู่บนหลังมัน จระเข้ผีแปลงกายเป็นชายหนุ่มในชุดกษัตริย์โบราณท่าทางองอาจยืนอยู่บนหลังจระเข้ท้าทายสายตาพรานไกรและไอ้จ้อนอย่างไม่เกรงกลัว พรานไกรหยิบเขี้ยวหมูป่าอาคมจากย่ามยื่นให้ไอ้จ้อนเมื่อไอ้จ้อนจับต้องเขาก็แปรสภาพเป็นหมูป่าร่างใหญ่มีอัครเรืองแสงทั่วร่างพร้อมเข้าสู้ หมูป่าอาคมพุ่งกระโจนเข้าใส่จระเข้ผีทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดน้ำในวังกระจายไปทั่วจระเข้ผีสู้ไม่ได้ต้องดำน้ำหนีหายไปในความลึก ไอ้จ้อนกลับร่างเดิมขึ้นแพข้ามวังน้ำดำได้สำเร็จทั้งคู่หัวเราะโล่งใจน้ำใจความกล้าหาญและไหวพริบทำให้รอดจากอันตรายมาได้อีกครั้ง